สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับหน้าเว็บ EasyBet เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับทุกคน วันนี้ก็ยังมี ค่ายเกมมาใหม่มา เออนะ ก็มีทั้งบาคาร่าแล้วก็สล็อตนะครับผม ก็มีค่ายสล็อตก็มีเยอะแยะอยู่นะ เออเป็น ค่ายนอกเนาะโอเค ก็ ไปดูๆกันนะผมเราก็เลือกเล่นเกมของ PG กันดีกว่านะครับผม อ่ะเปิดหน้ามาก็ ก็เหมือน PG ทั่วไปอ่ะเออ <laughs> ไปของเรามันต้องเกมลูกรักเราเท่านั้นนะผม ไปดีกว่า โอเค เฮ้ย เกมนี้ก็เหมือนเกมใหม่นะ แต่ก็ สังเกตดูนะครับผมว่าเว็บนี้คือมันแบบ ซื้อเบ็ดหนึ่งบาทอ่ะ เออ <laughs> เบ็ดหนึ่งบาทนะทุกคน ก็คือสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถเล่นได้ มันไม่จำเป็นต้องแบบ เบ็ดใหญ่เบ็ดหนักๆแบบเบ็ดร้อยสองร้อยมันไม่จำเป็นนะผมหนึ่งบาทก็สามารถ ซื้อได้อะ เออใครทุนน้อยผมว่ามันน่าสนใจนะ ก็ลองคิดดูนะครับผม เป็นตัวเลือกดีกว่า แต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นการพนัน หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก็ดูไว้เป็นความบันเทิงเท่านั้นดีกว่า ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะ สนุกสนุกขำๆไปนะครับผม อย่าไปซีเรียสจริงจังเล่นแล้วเดือดร้อนอย่าไปเล่นเด้อ โอเค ไปจัดสวยๆสวยๆมาอีกหน่อยไอ้หนู ไอ้หนูปลาคอสวยๆปัง เรียบร้อยครับ กำไรไหมเห็น โอ้ดูดิ ซื้อเบ็ดบาทหนึ่งก็ยังกำไรอ่ะแทบสองเท่า โอ้แล้วคิวออกน้ำบอกเลย สนุกแน่นะฮะ โอเคนะครับผมเรากำไรมา สี่สิบห้าบาท คุ้มนะ เฮ้ยหกสิบห้าบาทป่ะ หรือเปล่าโอ้ช่างมันไปครับ โอเคเรามาซื้อเบ็ดสามบาทกันดีกว่าสองร้อย เฮ้ยเบ็ดห้าบาทน่าสนใจกว่าว่ะ ไป โอเคสิบ free spin มาดูกันว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม เอ้ยเปิดมาหกบาทครับ เน้นๆ ก็ ให้ภาพมันเล่านะครับผม เอาจริงนะ ดูดิ เออ เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องคาดหวังอะไรเลย ว่าวยับ แดกกูแบบ เรียบขนาดนี้นะ บอกว่าเอาเงินกูไปเลย <laughs> กูไปเอาจากมึงแหละ ดูดิ โอ้โห ซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้าจ่ายกูยี่สิบบาท จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ ถามจริง โอ้โห ซื้อเบ็ดสามบาทยังไม่ได้เลย ไป ไม่คาดหวังครับผม เบ็ดสิ้นหวังแล้วตอนเนี้ย คือ ซื้ออะไรก็ซื้อไป <laughs> เล่นแล้วอย่าให้เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ เล่นแล้ว ถ้ารู้ว่ามันไม่ work ก็ถอยออกมาดีกว่านะครับผม โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้โห ทุกคน bet ร้อยห้าสิบมัน โอ้ กูไม่มีคำจะพูดว่ะ <laughs> เฮีย โอ้โห ซื้อร้อยห้าสิบ เรียบร้อยครับผม อืม ก็ สภาพนะครับผม ซื้อร้อยห้าสิบจ่ายสี่สิบเจ็ดบาท อนาถแท้นะ กดไปเรื่อยๆดีกว่าฮะ ดอกนี้ ไม่มีแววเลยนะ เอาจริง โอ้โห โอ้ สวยสวย สวยๆครับผม เน้นๆนะทั้งสิบทั้งเจ โอ้โห ถ้ามี ถ้าเป็นคูณนะผมบอกเลย โอ้โห ร้อยสามบาท เฮ้ย เบ็ดห้าบาทมัน เอาเรื่องว่ะ ไป เบ็ดสามสิบไปก็ โอเค คลิปนี้ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม ทุกคนก็เห็นเห็นกันนะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ นะ สงสัยอยากจะโดนอ่ะ เดี๋ยวไปเข้าสำนักจานฟิปดีกว่า <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย
You make me feel so.